อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ และสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพบกับเซลมะจากร้านรถดีเดย์อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็วันนี้เซลมะจะมาเสนอรถเข้าใหม่เป็นเจ้า โตโยต้า รีโว ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ทะเบียน แปดแปดแปดศูนย์ นะคะ สุดหล่อคันนี้เลยกับตัว E โอ้โห พลิกโฉมไปเลยในสเปคที่ท็อปขึ้นรองจากตัว G นั่นเองนะคะ ก็มาเริ่มกันที่กระจังหน้ากันเลยนะคะ คันนี้เป็น สีดำๆหล่อๆดุดันแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าหมูป่านะคะ หน้าหมูป่าในตัวของปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ กระจังหน้าก็เป็นหมูป่าเดิมๆ แล้วก็ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟฮาโลเจน multi-reflector นะคะ อันนี้ก็ จะมี ไฟผ่าหมากให้เรียบร้อยนะคะ แต่จะไม่มีตัดหมอก ถ้าตัดหมอกจะอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า มีไฟผ่าหมาก มีไฟฉุกเฉินให้เรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าก็เป็นสีเทาเข้มนะคะ ตัดกับสีดำสวยๆเลย เป็นแบ็คสีดำนะคะ โลโก้เป็นโลโก้โครเมียมแท้ๆจากโตโยต้ารถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ขอบเดิมๆชิดๆนะคะ คันนี้ คันนี้สีบางๆเดิมๆนะคะ แทบไม่ผ่านการเก็บงานเลยนะคะ เก็บงานน้อยมากนะคะ แล้วก็แม็กมาพร้อมกับแม็ก ที อี สีชาสี่ล้อเลยนะคะ มาพร้อมกับน็อตแต่งซิ่งด้วยเป็นแม็กงานเลเซอร์ด้วยนะคะ
Wow.
สีชายอดฮิตของวัยรุ่นเลยนะคะ คันนี้จะเป็นแม็กรุ่น Super T เก้าพัน นะคะ มาในรุ่นของแก้มสูงขอบ สิบแปด นั่นเองจะให้ความนุ่มให้ความ smooth พร้อมลุยทุกเส้นทางนะคะอ่าดอกยางยังอยู่ครบครบทุกจุดนะคะ ดอกยางเต็มนะคะ แล้วก็สะพานยางยังอยู่ครบครบร่องยางลึกๆคมๆเลยนะคะ โอ้โห เราแม็กใหม่ยางใหม่ให้แบบจัดเต็มเลยนะคะ นี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นกระจกปรับพับข้างไฟฟ้า เป็นโครเมียมตัดกับริมดำสวยๆเลยนะคะ แบบนี้ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆเลย นะคะ แคปเป็นแคปเปิดได้กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะคะ กุญแจรีโมทของแท้จากโตโยต้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลากดปลดล็อกจะมีไฟกระพริบมีสัญญาณกันขโมยให้เรียบร้อยนะคะ นี่มือจับเป็นโครเมียมด้วยนะคะ โครเมียมก็จะไม่ค่อยเป็นสนิมจะใช้งานทนทานมากเลยนะคะ กว้างมากนะคะ เป็นแคปเปิดได้แบบนี้ มองเห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ สวยๆเลยนะคะ นี่น็อตเดิมหมดทุกจุดนะคะ น็อตเดิมหมดทุกจุดเลยเดี๋ยว ส่องให้ดู นี่น็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะเข้าขอบประตูเดิมหมด ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนอะไรเลยนะคะ ยางเดิมจากโรงงานหมดเลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมจากโรงงานหมดเลยเราแกะให้ดูเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แผ่นเพจประกบกันสามแผ่น เม็ดแอะเอ้ยเม็ดอาร์ค รอยโรบอทสปอตเดิมๆทุกจุดจากโรงงานนะคะ เสมอกันทุกจุดนะคะ ไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือเดิมจากเดิมสนิทนะคะ อ่า ลำโพงมาสี่ทิศทางนะคะ ในฝั่งของประตูหน้าและประตูหลังนะคะ เป็นสี่ตัวเลยนะคะ สามารถปรับความนุ่มความ smooth ได้นะคะ แล้วก็เบาะหลังนะคะมี อุปกรณ์แม่แรงให้เรียบร้อย ประแจแม่แรงให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเปลี่ยนล้อ เวลาเปลี่ยนล้อฉุกเฉิน เปลี่ยนยางฉุกเฉินนะคะ เราก็มีเตรียมพร้อมมาให้นะคะ อืม ใหม่มากนะคะ ใครได้คันนี้ไปเหมือนได้ป้ายแดงเลยทีเดียว ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ อ่ะ ปิดจากฝั่งนี้ก่อน <laughs> สีบางๆเดิมๆนะคะ อันนี้ก็โหลดเตี้ยให้ห้านิ้ว นี่ ทรงซิ่งซิ่งวัยรุ่นหน่อยนะคะ มาดูที่ไฟท้าย ไฟท้ายเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเดิมๆ อ่า โลโก้ Hilux ตัว E Revo อยู่ครบหมด มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมีครบหมดนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ อ่า ในรุ่นของตัวนี้ก็จะมีตัวผ่อนแรงด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้ำหนักการเปิด ฝาท้ายเนี่ยเบาขึ้นนะคะ โครงสร้างเลน R เลน L เดิมหมดทุกจุดเลยนะคะน็อตเดิมหมดนะคะ อาจจะมีรอยการใช้งานนิดนึงนะคะ แต่อยากให้เก็บงานเพิ่มเติมแล้วเก็บเพิ่มได้นะคะ อันนี้คือกระบะเดิมที่แบบว่าแทบไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าผ่านการใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ผ่านการใช้งานเบาๆมานั่นเองแม็กไลเนอร์เดิมๆนะคะ ข้างในก็เดิมๆหมดไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยชน ไม่มีสนิมเลยนะคะ เราแกะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะคะแม็กไลเนอร์เดิมจากโตต้านะคะ
Wow.
เดิมแล้วจะเป็นรถบริษัทนะคะ เราเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ปึ๊บ นี่ ใช้งานง่ายนะคะ เวลาเก็บก็ลงล็อกทันทีเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนนะคะ ภายในสวยงามมาก ใน ด้านข้าง อ่าเวลาสตาร์ทเครื่องนะคะ ก็ใส่กุญแจเข้าไปก่อน แล้วก็เหยียบคลัตช์นะคะ เพราะว่าจะเป็นในรุ่น safety ของโตโยต้า นะคะ บางคนเข้าใจผิดว่าแบตหมดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วก็บิดกุญแจนะคะ แอร์ปรับมือนะคะแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ข้างในนะคะ มีไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี ในฝั่งของ คนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะสองช่องเลยนะคะสองห้อง ข้างในนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ห้า speed นะคะ ตกแต่ง two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีเงินได้อย่างลงตัวนะคะ มีปุ่ม power mode eco mode ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้ารถที่ขับในเมืองเนี่ยนะคะ แนะนำให้กดปุ่ม eco mode จะช่วยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ประหยัดแอร์ประหยัดไฟต่างๆนะคะ จะช่วย save พลังงานไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ปุ่ม power mode นะคะ เวลา ขับรถออกทางด่วนนะคะ สัก เก้าสิบ โล เอ้ย ความเร็วที่ แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็แนะนำให้กดปุ่ม Power Mode ถ้าอยากจะเพิ่มอัตราการเร่งแซงหรือว่าในช่วงที่ขึ้นเขาชันๆนะคะ อยากเพิ่มพลัง ในการออกตัวมากขึ้นก็แนะนำให้กดปุ่ม Power Mode แบบนี้นะคะ ปุ่มก็จะขึ้น แต่ถ้าเราจะหยุดการใช้งานนะคะ เราก็กดอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ สัญญาณก็จะหายไปนั่นเองนะคะ ก็จะเพิ่มความพิเศษมานะคะ ในรุ่นของตัว E นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เสียงดัง พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชัน หน้าจอเป็นดิจิตอลนะคะ นี่มีปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็ปุ่มลดเสียงเนาะ สั่งการโดยการพูดก็ได้นะคะ สามารถรับโทรศัพท์หรือวางโทรศัพท์ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ มีเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ให้ครบเลยนะคะ หน้าจอจะบอกเลขไมล์เป็นดิจิตอลนะคะ บอกเกียร์น้ำมัน บอกเกียร์น้ำมันนะคะ เป็นระบบดิจิตอลนะคะ แบบนี้เลย แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็นกระจกปรับพับข้างไฟฟ้า นี่ปรับองศาได้นะคะ ขึ้นลงได้หมดเลยนะคะ นี่ใช้งานง่ายนะคะ พับเข้าพับออกได้นะคะ ง่ายๆสะดวกสบาย มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะคะ แอร์แบ็กมีถึงสามใบเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย หัวเข่า และฝั่งผู้โดยสารนะคะ อันนี้ช่วย save ชีวิตไว้ได้เยอะเลยนะคะ นี่ กระจกไฟฟ้านะคะ คอนโซลหน้าสวยมากเดิมๆเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ เป็นการตกแต่งแบบ two-tone นะคะ ตัดกับโครเมียมเอ้ยตัดกับเซรามิกสีดำนะคะ สวยๆเลย แบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีหน้าเล่มให้เรียบร้อยนะคะ หน้าเล่ม บ่งบอกได้เลยว่ารถของเราเป็นรถมือเดียวนะคะ นี่จะมีชื่อ ชื่อผู้ใช้กับชื่อธนาคารนะคะ สรุปแล้วผู้ใช้ก็คือแค่มือเดียวเท่านั้นเองนะคะ พอลำดับถัดมาก็จะเป็นชื่อเต็นท์รถดีเดย์นะคะ แต่จริงๆแล้วผู้ใช้เป็นผู้ใช้มือเดียวเท่านั้นเองนะคะ มีคู่มือการใช้งานการเข้าศูนย์ทุกระยะให้เรียบร้อยนะคะ ถุงลมต่างๆนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ เอาไว้ดูแลรถกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันบ้างนะคะ โอเค อึ๊บ จะแคบนิดนึงก็ล็อก ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ได้ไหมจ๊ะ ไว้ก่อนก็ได้ นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟส่องสว่างแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งตอนคืนยิ่งจะเห็นชัดเลยเราเคยรีวิวตอนคืนไปแล้วด้วยเนาะ อึ๊บ ฝากระโปรงหน้าก็จะหนักๆหน่อยนะคะยกกันจนกล้ามขึ้นไปเลย นะคะ ก็ คันนี้นะคะโครงสร้างเดิมๆทุกจุดนะคะ พลาสติกก็พลาสติก นี่ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะคะเราแกะให้ดูเนาะของเดิมจากโรงงานหมดเลยนะคะ น็อตเดิมหมดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะคะเนี่ยน็อตน็อตเดิมหมด ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเครื่องเดิมจริงๆนะคะ นี่พลาสติกกันกระแทกก็ยังอยู่เดิมๆทุกจุด เสมอกันทุกจุดแบตก็เป็นแบตหัวจมระเบิดให้ใหม่นะคะ อันนี้รอยการใช้งานเดิมๆแทบไม่ผ่านการเก็บงานไม่ผ่านการทำสีเพราะว่าเครื่องยนต์เดิมนะคะไม่ผ่านการชนนะคะมันก็จะแบบว่า ประมาณนี้ก็ได้เห็นรอยการใช้งานเดิมๆนั่นเองนะคะ เนี่ยพลาสติกกันกระแทกทุกจุดบนล่างค่ะอยู่เดิมๆหมดเลยนะคะ ของเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ซีลเดิมนะคะจิกไปแล้วจะมีรอยเล็บหน่อยๆนะคะคือของแท้นะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชน ประมาณนั้นนะคะคันนี้นะคะแรงบิดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตรนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพันสามร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ ก็คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ร้อย ร้อยห้าสิบ แรงม้าได้นะคะประมาณนั้นแล้วก็มาพร้อมกับระบบล็อกล้อ เอ บี เอส กันลื่นถึงสี่ล้อเลยเวลาไปเจอทางลื่นๆทางน้ำท่วมอะไรเงี้ยทางขึ้นเนินลื่นๆเงี้ยคันนี้ช่วย ล็อกล้อกันลื่นไว้ได้นะคะอย่างเช่นทางชันๆทางขึ้นเขาอย่างเงี้ยนะคะถ้าเจอทางลื่นเนี่ยคันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไส้กรองแล้วก็ดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะไส้กรองใสๆแน่นอนนะคะก่อนออกรถนะคะเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกรอบแต่ว่าตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยตอนรถเข้ามาวางขายเนี่ยเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเอ่อพวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะคะน้ำมันเบรกก็จะอยู่ตรงนี้ใสๆเลยอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหล่อเย็นนั่นเองนะคะ ประมาณนั้นแผงเดิมหมดคอนโซลเดิมหมดเลยนะคะ ประมาณนั้น เนาะ ถ้าใครสนใจรถเดิมๆรถเกรด เอ ไว้ใช้งานยาวๆก็โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า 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 แปด นะคะโทรมาหาเซลล์มาได้ตลอดเลยนะคะหรือว่าจะ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะตอนนี้ก็มีคนโทรเข้ามา หลายคนแล้วนะคะก็ได้รถดีๆไปใช้งานกันนะคะอย่าลืมนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า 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 แปด นะคะเซลล์มามีโปรช่วยดาวน์สูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะคะยิ่งใครมีดาวก็ยิ่งผ่อนถูกลงนะคะยิ่งคุณมีดาว สามหมื่น เราช่วยได้อีก สามหมื่น ลดยอดกู้ไป หกหมื่น นะคะทำให้ค่างวดผ่อนถูกลง หนึ่งพัน บาทตลอดสัญญานะคะ ค่างวดลดลง หนึ่งพัน บาทตลอดสัญญาแบบว่าทำให้คุณผ่อนสบายๆแน่นอนนะคะอยากให้วางแผนก่อนออกรถสักนิดนึงก็ยังดีนะคะถ้าอยากมีรถสักคันหนึ่งจะได้ไม่เสียเครดิตเนาะเผื่อ ช่วงไหนที่เราแบบรายได้น้อยอะไรเงี้ยรายได้ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมแล้วก็วางแผนการเงินไว้นิดหนึ่งนะคะ save ตัวเองไว้นิดหนึ่ง save เครดิตตัวเองไว้นะคะเผื่อครั้งต่อต่อไปจะไปซื้อบ้านซื้อรถอีกนะคะ ก็จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้เป็นเอกอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะ เครดิตดีก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนถูกมากเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถไปสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ ไปต่อตู้ไปต่อหลังคานะคะ เรายินดีเลยนะคะ โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ เรารับทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยแน่นอนนะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อยู่ชายแดนอยู่เหนือใต้ออกตกอยู่เกาะเสม็ดเกาะสมุยเราไปหมดแน่นอนนะคะ ก็ปรึกษามาได้เรายินดีให้พี่น้องชาวไทยมีรถดีๆไว้ทำมาหากินค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวติดตามเซลมาใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ